สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่องบ้านของเจ้าสำลีมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย
นิทานเรื่องบ้านของเจ้าสำลี ตอนที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเจ้าสำลี เจ้าสำลีอาศัยอยู่ในบ้านอย่างสงบสุข อยู่มาวันหนึ่ง เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ น้ำท่วมเข้ามาถึงในบ้าน เหลือแต่เพียงหลังคาที่น้ำท่วมไม่ถึง เจ้าสำลีจึงต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาเพื่อให้ปลอดภัยจากน้ำ แต่เจ้าสำลีต้องทนหนาวเพราะตัวอันเปียกปอน อ่อนล้าเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ หิวโหยเพราะไม่ได้กินอาหารและไปไหนไม่ได้เลย เจ้าสำลีเริ่มร้องไห้ด้วยความเศร้าและความกลัว เจ้าสำลีร้องไห้จนเพลียและหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา เจ้าสำลีพบว่าน้ำลดลงแล้ว เจ้าสำลีสำรวจบ้านของตัวเอง พบว่าบ้านเสียหายมาก จนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ จำเป็นต้องสร้างบ้านหลังใหม่ เจ้าสำลีกลัวว่าหากเกิดน้ำท่วมใหญ่อีกครั้ง จะไม่มีที่อยู่อีก จึงคิดว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ที่สามารถอาศัยอยู่ข้างในได้อย่างปลอดภัยเมื่อเกิดน้ำท่วม เมื่อเจ้าสำลีคิดวางแผนจะสร้างบ้านท้าน้ำท่วม เจ้าสำลีก็เกิดคำถามต่างๆมากมายว่า อืม บ้านที่ยังอยู่ได้เมื่อเกิดน้ำท่วมน่าจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ แล้วบ้านนั้นน่ะน่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างล่ะ อืม ขั้นตอนการสร้างบ้านจะเป็นยังไงนะ แล้วเราจะใช้อะไรสร้างบ้านได้บ้างล่ะ เจ้าสำลีพยายามคิดหาคำตอบ แต่ก็คิดไม่ออก จึงคิดว่าจะต้องเริ่มสืบเสาะหาคำตอบเหล่านั้น เด็กๆคะ เรามาช่วยเจ้าสำลีหาคำตอบเพื่อสร้างบ้านท้าน้ำท่วมกันเถอะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องบ้านของเจ้าสำลี เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสำลีคะเด็กๆ อ่า น้ำท่วมบ้านของเจ้าสำลีใช่ไหมคะ บ้านพังหมดเลย ตอนนี้เจ้าสำลี ไม่มีบ้านอยู่ คุณครูเลยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยกันทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันสร้างบ้านให้เจ้าสำลีแต่ บ้านที่จะสร้างขึ้นมานั้นต้องสามารถลอยน้ำได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านที่เจ้าสำลีสร้างไว้โดนน้ำท่วมพังไปหมดเลย ตอนนี้เจ้าสำลีอยากได้บ้านที่สามารถลอยน้ำได้นะคะ ให้เด็กๆช่วยกันกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หาวัสดุใกล้ตัวที่มีอยู่ที่บ้าน เอาง่ายๆเลย บ้านจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ อ่าลองช่วยกันทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ พอทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอ บ้านของเจ้าสำลีที่สามารถลอยน้ำได้นานที่สุดเลยนะคะ ถ้าบ้านของใครลอยน้ำได้นานที่สุดเลยคุณครูจะมีรางวัลให้ด้วยนะคะ อ่า แล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ บ้านของเจ้าสำลีที่ลอยน้ำได้ มาในกลุ่มห้องเรียนอนุบาลสามของเรานะคะเด็กๆ คุณครูจะรอชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย